ท่านผู้ชมครับงัวตัวนี้นะครับเนาะเป็นลูก3ในท้องนะครับผสมเมื่อเดือนมีนานะครับเนาะ เป็นผสมเป็นพอพันธุ์โตนะครับเนาะ ผสมไว้เดือนมีนานะครับที่ผ่านมานะครับเป็นงัวลูกคอกนะครับเกิดอยู่นี่ นะครับเนาะส่วนสูงนะครับสูงที่วัดแล้วนะครับ160เซนนะครับเนาะประมาณ160นะครับเนาะสูงวัดแล้วนะครับเนาะใส่ตลับเมตรวัดแล้วนมมีสีเต้านะครับเนาะนม นี่นะครับเป็นตัวสีขาวนะครับสูงใหญ่นะครับสูงใหญ่แห้งนะครับเนาะสูง160นี่นะครับเป็นงัวลูกคอกนะครับท่านผู้ชม ขาใหญ่นะครับเนาะขาใหญ่ นะครับ ตัวใหญ่พร้อมนะตัวสูงใหญ่ นี่ครับเพื่อท่านผู้ชมที่มักงัวขาว นะครับเนาะ ผสมแล้วนะครับเนาะแต่ เดือนมีนานะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวมึงข้างหลังพร้อม มึงกกหางนะครับ มึงหยังนั่นนะครับเนาะนี่ข้างหลังเพิ่น นี่นะครับ มึงขอขาขอหยังนั่นนะครับ ครับขา ขอขาเล็บเอียงนี่ดีมาทุกอย่างนะครับเนาะลึงนะครับมึงลึงมึงหยังมึงนมมีสีเต่านะครับบ่มีติง มึงกกหางนั่นนะครับเนาะกกหางเป็นยังไงนะครับ นะครับเนาะ เอาไว้เอาเพจนะครับเนาะ นี่นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้สังเกตมึง นะครับผ่านเป็นวิดีโอเลยนะครับจังได้เห็นชัดๆง่ายๆนะครับเนาะ ตัวสูงใหญ่แห้งนะครับเนาะท่านผู้ชม160เลยนะครับใส่ตลับเปตปัดแล้วนะครับเนาะ พิกัดงัวนะครับเนาะที่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ทางหน้ามันอีกกรอบหนึ่ง นี่นะครับเป็นงัวลูกคอกเด้อครับเด้อลองย้ำนะครับว่าเป็นงัวลูกคอก มันมาเกิดอยู่นี่ ไป สำหรับนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะที่สนใจ นะครับเนาะก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับเนาะที่เบอร์ 0639405706 ครับ คือเฮาถ้าไปส่งไกลนะครับเนาะก็สิจ้างเจเจงัวสิงนะครับเนาะเพิ่นไปส่งให้ ไกลปานใดก็ไปได้เพิ่นว่า นะครับ คือพ่อใหญ่เพิ่นสิขายออกนะครับญ้อนว่าย้อนนี้มันเข้าช่วงฤดูที่ หว่านข้าวนะครับเนาะก็บ่มีหม้องเลี้ยงนะครับก็ต้องขายออกนะครับเพราะว่า มันบ่มีหม้องเลี้ยงมันหว่านข้าวหมดนะครับเนาะ
อยู่ผู้เดียว
มันอยู่ผู้เดียวพร้อมเพิ่นว่า
ลูกเมียก็บ่มี
เลยจะต้องได้ปล่อยออกนะครับ นะครับเนาะ คอเข่าคอขานี่ดำดีแม่นบ่ครับเนาะ นี่นะครับมึงลักษณะการยางนะครับเนาะ ว่างัวนี่ขาถกขายังบ่ขาถกอวัยวะเพศออกนี่บ่มีแท้นะครับ ประกันแม่นบ่ครับ ประกันแน่นอนนะครับเนาะบ่มีแท้นะครับเนาะมึงนะครับเนาะลักษณะตัวนะครับสูงใหญ่ท่านผู้ชม เป็นงัวลูกคอกนะครับ เพิ่งมีลูก3ในท้องนะครับเนาะส่วนสูงนะครับจากการที่ใส่ตลับเมตรวัดมึงนะก็คือสูงประมาณ160เซนนะครับเนาะ ทางหลังน้ำนะครับเนาะ นะครับ งัวขาวนะครับเนาะ ตัวสูงใหญ่ นี่ครับถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจนะครับอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับที่มักงัวขาวนะครับเนาะโทรมาสอบถามได้เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวสิทิมเบอร์ไว้ให้นะครับเนาะอยู่ซื้อคลิปแล้วนะครับเนาะอ่านมึงเลยนะครับเนาะ บ่ต้องยากเรื่องว่าไปส่งไก่ส่งไก่นะครับจ้างรถไปเลยนะครับบ่ยากนะครับเนาะ นะครับมึงขอขาเพิ่น